สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธนัทอรค่ะเราก็มาเดาใดเด่นครั้งที่3กันนะคะราศีที่โดดเด่นที่จะมีโชคมีลาภจริงๆเนี่ยโดดเด่นเกือบทุกราศีเลยนะคะแต่ว่าเราก็พยายามคัดออกแน่นะคัดออกแล้วก็ยังเหลือตั้ง7ราศีที่มีความโดดเด่นในการที่จะมีโชคมีลาภมั่งคั่งร่ำรวยนะคะนะ7ราศีเลยนะคะก็ค่อยๆตามดูดีเยอะดีนะคะจะได้มี ที่พึ่งเยอะดีนะคะค่ะแต่ไม่ใช่ว่าราศีที่ไม่โดนเนี่ยอาจจะ ไม่ถูกไม่ใช่นะก็อาจจะเกาะติดราศีอื่นเพราะว่าค่อยๆพิจารณาดูนะ ด้วยดาวอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีดาวแห่งสติปัญญานี่แหละนะคะนะในกลุ่มด้วยดาวจันทร์อีกแม้มันอ่อนแออ่อนไหวแล้วมันโอนเอียงง่ายจริงนะคะแต่เราก็ดู ให้ดีๆแล้วกันนะอาจารย์เริ่มเลยนะคะเอาที่แบบโดดเด่นนะคะโดดเด่นก็ต้องราศีที่หนึ่งราศีเมษนะคะราศีเมษเลยนะคะก็เป็นราศีที่ โดดเด่นราศีหนึ่งเนื่องจากในเรือนลาภะโชคลาภเนี่ยนะ ราศีเมษจะโดดเด่นอยู่ส่วนใหญ่นะเพราะว่า ลาภะเนี่ยไปกระดุมพระคือพระราหูนะเพราะนั้นพระราหูเนี่ยท่านโดดเด่นอาจจะ80ก็ได้นะคะ80เนี่ย814เนี่ยมาหมดอะนะคะเพราะว่าเป็นเรือนกระดุมพระเรือนที่อยู่ข้างหน้าเขาแต่มันก็เลยกลายเป็นความสับสนนะหรืออาจจะมีเรื่องราวในการทะเลาะวิวาทในเรื่องของการเงินนะถ้าเป็นดวงคนนะ ดวงบุคคลนะคะตอนนี้ ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันก็จะชัดเจนตรง25หรือว่า8285เนี่ยอาจจะมาก็ได้นะคะแต่ทีนี้ว่าการที่ โยกหน้า36แล้วก็โยกหลัง25เนี่ยเพราะนั้นจุดเด่นเขายังอยู่ที่36กับ25นะคะ36แล้วก็25นะคะแต่ว่าจุดจอมฟ้าคือดาวพระเสาร์เนี่ยอาจจะมา7 5 7 2 7 6 7 3เนี่ยชุดนี้สวยนะ7 5 7 6 7 2 7 3นะคะเราก็ดูดีๆนะราศีเมษเป็นหนึ่งราศีที่จะโชคดีนะในการเลือก ตัวเลขนะคะหรือในการมีโชคมีลาภมีลาภะแก่ตัวเองนะคะเอาต่อไปราศีพฤษภนะคะอาจารย์ให้ราศีพฤษภเนี่ยดาวการเงินเนี่ย36นะคะ36นะแต่ราศีพฤษภเนี่ยตรีโกณถึงดาวพระเกตนะคะดาวพระเกตอาจจะ36 39ก็ได้นะคะการที่ ราศีพฤษภเนี่ย ได้36เนี่ยสถิตอยู่ในเรือนการเงินจุดจอมฟ้าคือ25เพราะนั้นราศีพฤษภอาจารย์ให้36กับ25นะคะเอาอีกหนึ่งราศี2ราศีแล้วนะอีกหนึ่งราศีที่โดดเด่นคือราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์ตนุของเขาคือดาวพระอาทิตย์นะคะแต่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยจริงๆไปสถิตในเรือน กัมมะจุดจอมฟ้านะคะแต่ทีนี้ว่า แบบวุ่นวายดีไปอยู่ตรงที่ที่เขาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้แต่พระอาทิตย์ก็มานะมาหลายรอบแล้วนะคะเราก็ดูนะ ราศีสิงห์เนี่ยเรือนลาภะเขาคือ36นะคะราศีสิงห์นะ ราภะของเขาคือ36นะคะแล้วเล็งกับ25เพราะนั้นราศีสิงห์ยัง36กับ25อยู่นะคะ ราศีกันได้36กับ39เอาราศีตุลแล้วราศีตุล25นะคะ25กับ36นะหรือว่า76นะคะหรือว่า72 75ก็ได้ราศีมังกรเลยนะคะ725ราศีกุม25ราศีกุม25หรือว่า36นะคะ25หรือว่า36นะจริงๆในครั้งนี้อาจารย์เน้น25กับ36แต่ว่าเราสังเกตดีๆนะว่าชุด148เนี่ยมาทุกครั้งเลยทั้งที่เขารวมกลุ่มกันนะคะเขารวมกลุ่มกันแต่ว่า1418มาแล้วเหลือ48นะ848 4080เนี่ย <laughs> นี่ก็น่าสนใจนะคะนะเราก็ค่อยๆจับดีว่า9กับ7มาแล้วนะคะองค์เดียวๆก็ยังเหลือแค่พระมฤตยูนะ พระมฤตยูจะมา04 08 09 07 05ก็ลองจับดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่โดดเด่นและจะคู่กับอะไรดีนะคะความโดดเด่นครั้งนี้อาจารย์ให้เพ่งไปที่36กับ25นะคะเป็นชุดที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะในเมื่อธาตุลมนะเป็นประธานคือเป็นลัคนานะคะแล้วก็ยิงซ้ายยิงขวาตรีโกณสามเหลี่ยมเลย36กับ25แต่พระเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีในเรือนพันธุนะคะแล้วก็เล็งกับดาวพระพฤหัส เล็งกับดาวพระมฤตยู07อาจจะมาก็ได้อยู่เดียวๆก็นี่เอ๊ะอยู่เดียวๆครั้งที่แล้วอยู่เดียวๆ97ยังมาเลยครั้งนี้นะของราศีเมษเนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยท่านได้ตำแหน่งจุดจอมฟ้า07อาจจะมาก็ได้อย่างนี้เลยนะคะนะครั้งนี้อาจารย์เน้น2536นะถ้าจะแถม7ด้วยก็ไม่แปลกนะเราก็ดูดีๆว่า7จะมาคู่กับอะไรนะคะนะ 25 36นะคะ36 25 และจะมี7ไปพ่วงกับอะไรดาวเดียวๆที่ควรจะออกอีกก็คือเลข0คือพระมฤตยู0จะคู่กับอะไรนะคะนะในเมื่อ7เด่น25เด่น36เด่นอย่างนี้เลยนะคะเราก็จับดูนะแต่โดยสรุปอาจารย์ก็ให้มองไปที่36กับ25ไว้นะคะที่อาจารย์จะจัดสอน ออนไลน์ของดาวใดเด่นเนี่ยนะเป็นบทเรียนนะเป็นบทนำบทที่1บทที่2บทที่3บทที่4บทที่5น่าจะประมาณ 5-6 บทนั่นแหละนะคะการสรุปยังไม่ได้นะใครจะเรียนก็ไลน์มาที่ 0618192756 นะคะ 0618192756 นะไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะค่ะก็ในวันที่1มิถุนายน2564นะคะขอให้ทุกๆท่านรวยกันทุกๆท่านนะคะโชคดีกันทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ